อ้าหูนี่ควายออกมา บ่ทันได้แย่ซ้ำนะปูลู่เลยอยู่หน้าหูนี่ มันสิเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ โอ้ยเพื่อสิขึ้นมาได้พญาเอ้ย นี่ ทีมงานลงมาจากภูแล้วมานบ่พานต้อม
มันมัน
โอ้เต็มรถเลยนะมาจากโต้พานเฮียง
ไปแล้ว หลายโตได้
โอ้
ทีมงานนี่บ่มีคำว่าบ่มา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมิวหากินแบบวิถีลาวนะ มาพ้อกับแม่น้องมิวมื้อนี้ก็ไปหากินคือเก่าตามเคยทุกคน มื้อนี้แม่น้องมิว สิไปแหย่แมงง่วงนะทุกคน มาเบิ่งนำกันว่าแหย่แบบใด สิได้หรือบ่ได้มื้อนี้เราเบิ่งไปนำกัน ไปมื้อนี้เฮาก็ไปกับหลานสองคนเนาะแล้วก็ขี่รถไฟฟ้าไปเพราะว่า ก็สิอยู่ใกล้จากนาเฮาก็ประมาณ สองสามกิโลนี่แหละแม่น้องมิวก็เลยต้องขี่รถไปนะ ไปไปเบิ่งนำกัน เฮาก็มาฮอดเถียงพานจอดอะนะแม่ของเพิ่นเฮาก็สิพากรถไว้อยู่นี่นะทุกคน เพราะว่า ป่าแม่ง่วงนี่อยู่หัวนาพานจอดเนาะแม่น้องมิวค่ะ จอดรถไว้อยู่เถียงเพิ่นแล้วสิย่างลงไป โอ้หน้าพานจอดนี่จะแม่นเป็ดเพิ่นหลายอะลีพุ่น เลือดแป้งเด้เนาะ อืม แล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะ ไม้นะไม้เฮาสิใส่แหย่แมงง่วงทุกคนนี่เฮาใส่ไม้แหย่ได้ ใส่เสียมควายออก
จกพูนข่อย
อืมจกก็ได้เนาะ
กวดกวดบ่ต้องออก
แต่ว่าข่อยถนัดใส่เสียมเลย อืม
บ่เจ็บเอวกุ๊กกุ๊ก
เตรียมพร้อม ไป ไปกับมหาเหล็กนี่ ร้านพานจอด ไปอ่าลงมาหอดน้องพานจอดนะทุกคน เบิ่งในน้องเรากวางแห้งอะลี พูด เขาจะลงเอาป่า แม่น้องมิวเองก็เตรียมแยงมาพร้อมนะ ไปแย่แม่ง่วงแล้วแล้วก็ สิลงสอนเลยนะทุกคน เพราะว่า เขาจะว่าน้องเพิ่นนี่กุ้งหลายแม่น้องมิวก็เลยสิมาสอนเลย แต่ว่าเฮาสิไปแย่แม่ง่วงก่อนนะ ไปเฮาสิเอาแยงไว้อยู่นี่ก่อนนะ ดอนหน้าเพิ่นนี่ มีปลาย่างหั้นนะ แม่ง่วงมันมักจับ โอ้ บ่เถิงซ้ำ แม่เอากัน เด้มีอยู่สามด่าง <laughs> งมงมบัดนี้งม แล้วมาแล้วทุกคนเบิ่งแน่พุ่นโอ้โตบักใหญ่มาเลยพุ่น อ้าโตสำแข็งนี่ โอ้ มานมานมานอ้ามานอลีเนาะเขาเจ้าตึกป่านะโตบักใหญ่มัน เฮาก็สิเข้าไปแหย่แมงงวงมัน ก่อนสิเข้าป่าเฮาเนาะ ก่อน หนาวๆนี่ลงกวนป่าคักขนาดนะทุกคน พอแล้วลงกวนป่า เฮาสิเสีย ตามพื้นหน้าดินแบบนี้นะ เอาใบตองออกแล้วก็เสียนะ นี่เจอแล้วทุกคน หูแรกนะ แม่น้องมิวสิแหย่เบิ่ง นี่ขึ้นมาแล้วทุกคน ว้าว มันสิเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ โตแมงงวงนะ นี่ นางของมัน มันคัก อ่ะ ไปใส่กระปุก มีสองหูเรียงกันนะทุกคน แม่น้องมิวสิแหย่อีกหูที่สอง นี่ขึ้นมาอีกแล้วหมานหมานทุกคน เฮงเฮงมันมัน นี่ เพื่อสิขึ้นมาได้นี่ ปลด ตีนมันก่อน นี่ อ่ะ กันกันเสียนะกัน มักหากินแต่แนวยากๆ แม่น้องมิว เพื่อสิได้กินบ่แม่นน้อยๆนะ ใส่กำลังหลาย อ้า หูนี่บ่มีซ้ำบ่จ๊ะ สงสัยบ่มี บ่มี บางหูก็มี บางหูก็บ่มีนะทุกคน แล้วแต่ บางทีก็ถือหูที่มันก็จอปลานี่ นี่ บางที เรียนกัน ตัวนี้คือสิมีอยู่ หนักนะ โอ้ ขับหูเลยนี่ คือสิตัวใหญ่คัก ในการดึงก็ใช้สมาธิขนาดใด คันบ่ค่อยนี่เพิ่นก็สิหลุดลง โอ้ยบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ได้ตัวน้อย เอาตุกน้ำมาไทย โอ้ ดิ้นลงแล้ว มันแย่เฮาอยู่ไสบัดนี้ โอ้คือ คือสิถืกแต่หัวที่แท้ตัวนี้ เหนี่ยลงไปก็ตำเลย โอ้โห บ่ทันได้ลงฮอดไสเลยนะนี่ ก้นเขียวยุ่งๆใหญ่คัก อืม อืมสะอ่อนแฮง เฮาสิใส่น้ำไว้ในกระปุกแบบนี้นะทุกคน คันบ่ใส่น้ำก็มันสิดำโทแมงง่วงนี่ มันสีดำเราต้องใส่น้ำไว้ แบบนี้นะ โอ้ มีแต่ตัวก้นเขียวๆเลย เสียหลุดคักบาดนี้ โอ้ย เกือบหลุด นี่สองหูเรียนกันเลยนะ รุ่นรุ่นรุ่นหูใดสิมีหูใดสิบ่มี หูงามงามทุกคน อืม ตำแล้วตำแล้ว ตำมันแล้ว ตำแมงง่วงแล้ว คือสิตัวใหญ่คัก ล้าน้ำมาแล้วเช้ากินแหน่ แคบแคบแคบโอ้โห ก้นบ่เขียวรอบนี้ น้ำมันบ่หลาย น้ำมันบ่หลายเด้อรอบนี้ ได้ตัวกลางนะ ถ้าออกบ่ถือกะ หัวขาดเลยนี่ ตัวนี้ตัวกลาง น้ำมันบ่หลาย คันตัวใดก้นเขียวๆอ่ะน้ำมันหลายนะ มันค่ะ อาจจะมาแย่หูที่สอง มีไม้บ่จ๊ะ คือดึงขึ้นยากแท้ โอ้ย ผู้ที่สองนี่คือคักแท้ ได้ลูกไหม <laughs> โอ้ย เอาเลย โอ้ หอนแห้งหลายนะทุกคน เพื่อสิได้กินบ่แม่นของง่ายเด้แมงอันนี้ล่ะ เสียจนปวดเบิดได้ลำแขนนี่ แต่ว่าอยากกินจักสิเฮ็ดแนวใด หากินแต่แนวยากๆอะไรแม่น้องมิว แนวมักเนาะ เมื่อยส่ำใดก็ยอม เป็นปั่นขึ้นมาเลยนะนี่ อืม ยังไงบ่แห้งปานใดเด้อนี่ อ้าหูนี่ควายออกมา บ่ทันได้แย่ซ้ำนะปูรูเลยอยู่หน้าหูนี่ เบิ่งแหน่ อ้ายตันหูนี่มันสิขึ้นมาอยู่บ่ล่ะ โอ้ยหลุดอีกแล้วดิ โอ้ยเพื่อสิขึ้นมาได้พะญาเอ้ยเขียวลุ่มๆอยู่ <laughs> โอ้ยนะเอ้า ควายไปควายมาแล้วก็เมื่อยนะทุกคน เพื่อสิได้แต่ละโตบ่แม่นของง่ายเด้แม่งอันนี้ ปวดเบิดเหงาแขนสองข้างนี่เพราะว่าเราใส่แห้งควายหาหูมันนะ นี่แม่น้องมิวก็สิ ไปสอนนี่ได้เบิดตัวนี้นะทุกคน ใส่น้ำสิมองสิบปลายกว่าโต นี่นะไป โอ้เมื่อยพอแล้ว ปวดเบิดแขน ปลาซิวก็ตั้งหลายอะลีน้องเพิ่นนี่ แยงก็แยงขาวซ้ำเลยนี่ เอาไปละ เอา ไปสิลง เราลงหลุมก่อนเนาะ เราลงไปจังซี่ นี่ทุกคนขึ้นมาแล้วเบิ่งแหน่ปลาตาสะอ่อน มันจะกุ้งเนาะ นี่ มามาเอากระตามาใส่ ไป
ปวดขาดิ
เอาเก็บเพื่องออกก่อนนี่ คือเห็นกุ้งแยงยองแยงอยู่ได้ ชันดีๆเลย แถวเพื่อง อ่าเบิ่งแน่ทุกคน มีแต่กุ้งเบิ่งแน่ มีแต่กุ้งโตใสๆเลยนี่เนาะ น้องพานจอดนี่ กุ้งลายอะลีเด้อ ตอนสามบาทนะทุกคนนี่ จักขี้เหงื่อจักขี้หญ้าแม่น้องมิวฮุบเลยสิมาเลือกเอาอยู่เฮือนนะค่ำแล้วนะ นี่ พอกินอยู่นี่ มีแต่กุ้งเบิ่งนี่ กับขี้เหงื่อ <laughs> ค่ำมืดแล้วเนาะ โอ้โอ้โอ้สิล้มเลยลอยค่ะ บ่จักย่างสอนบ่จักเสียแม่ง่วงโอ้ลุยหนักมื้อนี้ มื้อแลงนี่สินอนปานตายแล้วมื้อแลงนี่ความลับ เมื่อย นี่ ขี้ตะเวนก็จนตกดินล่ะ ไปไป นี่ขึ้นมาก่อนแล้วจังไดได้บ่ตึกแฮวเพศนี่
เออได้อยู่ได้อยู่นี่ ได้พอได้กินอยู่เอ้าเอ้านี่ปั้นให้เมื่อกินแรงเด้อเออเออนี่แหละ
บ่ นี่บ่แบ่งให้ โอ้ เบิ่งแน่ทุกคน
เนี่ยพอได้กินแรง
นี่ ปลาคอปลาเค็งผู้เพิ่นแบ่งให้ แบ่งให้แม่น้องมิวเนาะเพิ่นลงน้องวางเพศนี่นะนี่ อืมขอบใจขอบใจก่อนมานี่ขอบใจหลายๆ
เมื่อ เออไปไป
โอ้สิ่งเป็นสิ่งเลยล่ะมาเพาะทีมงานลงมาจากป่าทุกคน กำลังมาฮอดนี่ ไปเบิ่งว่าเพิ่นมาเนี่ยพานต้อม
มานมาน
โอ้เต็มรถเลยนะ
อาโจ
พูน เต็มรถเลย มาจากโต้พานเฮียง
ไปแล้ว โอ้ยหลายโตได้
โอ้
ทีมงานนี่บ่มีคำว่าบ่มานเลย
คุณภาพเนาะ
ทีมงาน
อีบ่ได้ขี่ปลาเชนวนบ่นี่
อีป้าบ่มีครับ
ในพานนี่สิเมื่อแล้วบ่ไปบ่น้ำพานใหญ่มื้ออื่นนี่
บ่ได้ไปดอกบ่ได้วิกนาบ่แหละเมื่อบ้านจะสามวันก่อนสองวันสามวัน
รอบหน้า อ๋ออืม
อย่างน้อยก็เมื่อจอบลูกจอบเต้าก่อน
<laughs> คิดฮอดแล้วเนาะ
คิดแม่นะ
เมื่อยามดียามไส้
<laughs>
จอบ
มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นนี่พานใหญ่กับพานแอ้เพิ่นสิเดินป่าแล้วมื้ออื่นนี่
เอาโชคดีโชคดีบ้านๆเด้อ ที่อันเอาไปซองมึงอยู่ดอก พอได้กินกันกินหอนตั้งกรอบนะ
<laughs>
ขอบใจขอบใจขอบใจอ่ามือ
จังได๋พานทองมานอยู่บ่ตัวหออยู่แอวนี่
ใหญ่
โอ้ยมาจังได๋ก็ไปต่อเสาแล่นเขาแล่นออก เกือบสิได้ใกล้เจะคล้าของเอง ให้ให้แต่ว่าบ่ตบกิน
<laughs>
อยู่บ้านใหญ่
อบมันโลดนะอบพางก็คักโลดเลยคันว่ามันบ่มานน่ะ
ไปบัตร
งวดนี่บ่ได้ไปไส
ไอแม่
เป็นหวัดเป็นไอ
บ่
นั่งภายในสองมื้อนี่แหละ
เออบ่เดินบ่น้ำเขามื้ออื่น
บ่บ่มื้อมื้อหนึงสิได้ไปนํอยู่อีกสามวัน
เออพักผ่อนก่อนเนาะ
เอออยู่กับลูกกับเมียกันตีหน่อยเมียสิเอาผัวใหม่
อืม <laughs> งามแต่ม่วนเนาะเฉพาะเจ้าจังแพงมัน อืม แนวใส่มันก็คักอะเลย งานเฮาก็สิได้ยกย้ายเมื่อเฮือนเมื่อซ่านเพิ่นแล้วนะ ครบทีมเลยนะทุกคนหลายคักนะเพิ่นไปรอบนี้
มัดไว้นะ มัดไว้คือเก่า
อืม
เอาเมื่อยังปลาไว้นี่
นายใหญ่บ่ทันขึ้นรถไปแล้วพุ่น
ไก่จนยอแย่บดก็สิได้กระทง
มาแต่สอนกับพอดีมาพ้อกับทีมงานเพิ่นลงมาจากป่านะทุกคน เพิ่นก็มานพอสมควรอยู่นะรอบนี้ เพิ่นก็ได้ถือของฝากมาให้พ่อน้องมิวเนาะนี่ คือว่าพ่อน้องมิวอะได้ลงมาก่อนแล้วบ่ทันได้แบ่งปันกันนะเพิ่นกำลังเอาลงมา ของที่เพิ่นมานมานะ นี่มีปลาแห้ง แล้วก็ซีนแห้งที่เพิ่นได้มานะ ใส่ตู้ไว้นะยังสิบ่ทันได้กินเพราะว่ามื้อนี้สิกินกุ้งกินซิวที่แม่น้องมิวไปหามาก่อน ส่วนพวกแห้งพวกนี้สิเอาเก็บเข้าตู้ไว้ก่อนนะก็สิไปเฮ็ดเวียก ยามแลงก่อนนะจั่งสิได้มาเฮ็ดกินเพราะว่า เวียกยามแลงเรานี่หลายอย่างงัวควายเป็ดไก่แบ้ เพื่อสิแล้วแต่ละอันนะ จนค่ำจนมืดเนาะ <laughs> เทิงขี้เหงื่อขี้หยาบหุบปนกันเลย บ่จักลำเพืองบ่จักขี้แกบยองเลย เป็นตาสะออนมีแต่กุ้งอ้อยต้อยเลยนะทุกคนเบิ่งนี่ เฮาสิเฮ็ดสองเมนูนะมื้อนี้มีเมนูซุปกุ้งแล้วก็สิแกงนำซดน้ำแกงส้ม แต่ว่าอยู่ในก็สิแกงนี่ก่อนอันนี้ก็คือแมงง่วงที่เฮาไป ไปเสียบางแลงนี่นะ แม่นมิวสิปาดออกมันออกบ่ได้เด้มาเบิ่งนำกันสิได้จักโต สิได้จักโต สิได้จักโต นี่นะ โตแมงง่วงเฮาได้ซาวเอ็ดโต คิดว่าสิบปลายนะ ที่แท้ละซาวปลายโตนี่ มีแต่ก้นโตนๆเลย แล้วแหละนะเมนูแรกของเฮา คั่ว แมงง่วงนี่ น้ำมันมันนะทุกคนเบิ่งนี่ แซ่บคักข้นโตนๆเลยนี่ เรียบร้อยเมนูที่สองเฮาแกงส้มกุ้ง มีแกงนำนะ สดน้ำร้อน เมนูต่อไปซุปกุ้งมัน เรียบร้อยเมนูที่สามเฮาซุปกุ้ง สามเมนูเลยมื้อนี้ ไป เอา เดินทางมาฮอดนี่นะแม่น้องมิวก็สิขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันในคลิปหน้าทุกคน ฝากติดตามในคลิปต่อไปในเด้อทุกคน หลับฝันดี หลังจากที่กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแม่น้องมิวก็สิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้พ้อกันในคลิปหน้าบ๊ายบายหลับฝันดี บ๊ายบายนะฮัม พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ